อุ้ย น่ารัก
สวัสดีค่ะ
อ่ะ แบ่งปันมาเลยเต็มที่
คุณต้องโก
อยากจะแบ่งปันอะไร
<laughs> เนี่ยอันนี้มันเข้าเรื่องหัวเรื่องเดียวกับเตยใช่ไหม
ปันเพื่อนก็แบ่งปันได้เลย
ไม่ใช่คือพูดต่อจากเรื่องที่เตยบอกเมื่อกี้ค่ะคือเราอะมักจะ ถ้าเรายังไม่รู้เนาะอย่างเช่นโหยว่ารวยจังเลยอะทำไมไปกินหอยนางรมแล้วไปกินฝรั่งเศสทำไมไปกินสุราษฎร์ไม่ได้หรือไงอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบว่าคนรวยใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราเป็นพวกเดียวเขาแบบเฮ้ยดีจังที่เธอเอาเรื่องเนี้ยประสบการณ์เนี้ยมาบอกฉันฉันจะได้ แบบเป็นตัวอย่าง Data ว่าฉันจะต้องไปกินหอยนางรมที่ฝรั่งเศสเองสักครั้งหนึ่งในชีวิตเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเลยแบบ เอาแบบนั้นสิที่ตัวเองได้ประโยชน์สิอย่าไปขัดแย้งดิเวลาขึ้นความรวยเข้ามาแล้วดันไปแบบขัดแย้งอ่ะมันก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ <laughs> แต่ว่า
นี่นะเหมือนช่วงเดือนที่แล้วเตยไปเที่ยวกับป้ามารัวๆใช่ไหมแล้วขวัญก็บอกว่า CF CF เอาแบบนี้ค่ะเที่ยวรัวๆแล้วขวัญก็ได้ไปแบบนั้นเลย
ใช่ ได้ไปแบบไปเที่ยวฟรีกินฟรีแบบหนามเตยเลยนะคะคือ แล้วสายมูไงดิฉันเนี่ยชอบไปพระธาตุชอบไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพอเราเรียนรู้เรื่องพระธรรมคำสอน
คดี
แล้วก็เป็นช่วงที่แชร์ธรรมะของพระพุทธทาสเยอะมากเนาะแล้วได้ไปพระบรมธาตุชยาเธอฉันแบบเฮ้ย ฉันได้มาอยู่ในที่ตรงนี้ได้ยังไงเนี่ยแล้วแบบไปแบบ
กลแรงดึงดูดสุด
ใช้ ใช้ความแบบไม่พูดแต่นึกเป็นภาพค่ะตอนอันนี้ต้องขอบคุณคุณ ตู่นะคะที่สอนใน Manifest จวดๆนะคะถ้าใครอยากเรียน วิธี Manifest ต่างๆมากมายถึง11วิธีคุณไปเข้าคอร์สนั้นได้นะคะ Brand Ambassador ทำงานแล้วนะคะ มันจะต้องมีสักวิธีหนึ่งที่คุณเอาไปทำกับชีวิตแล้วมันได้ ซึ่ง
ขวัญชอบวิธีไหน
บอกเลยว่าดิฉัน
ขวัญชอบ วิธีไหนแบ่งปันเพื่อนหน่อยเผื่อเพื่อนเอาไปทำ
วิธีแรกเลยที่ดิฉันทำแล้วได้ผลเนี่ยคือโดนัท คือจริงๆในห้องเรียนอ่ะเขาให้เขียนบทให้เขียนสิ่งที่ชอบจะดูมาฉันก็อยากจะคุยด้วยให้เขียนอ่ะมันก็ได้ตั้งแต่ในห้องเรียนแล้วก็คือได้เริ่มเขาบอกว่าตัวเองเป็นอะไรใช่ไหมฉันบอกว่าฉันเป็นนักเขียนอิสระที่แบบได้เดินทางฟรีทำงานระดับโลกอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้ ตั้งแต่อยู่ในคอร์สเลยนะได้เขียนปุ๊บอีก2วันได้ ดูดิว่ามันพลังงานมันขนาดไหนแล้วพอหลังจากนั้นกลับมาค่ะ มัน มนุษย์อะที่ยังไม่ได้ฝึกฝนตัวเองมากพอดิฉันก็ยังฝึกตัวเองไม่มากพอนะมันจะกลับลงมาที่เดิมว่าโอ้ยแล้วเราจะได้ไปอย่างนั้นเองไหมคือมันไม่ได้ชื่นชมยินดีต่ออะว่า เฮ้ยเอาแบบนี้อีกนะซอสคือไม่กล้าบอกว่าชอบและเอาแบบนั้นอีกอะเพราะว่ามันจะมีความเชื่อหนึ่งที่ว่าถ้าพูดอะไรออกไปแล้วมันจะหายไปอะอันนี้มันเป็นความเชื่อสมัยเด็กนะแต่เดี๋ยวนี้เรารู้แล้วว่า ยิ่งพูดยิ่งขยายอะไรอะสิ่งนั้นมันจะยิ่งเกิดขึ้นในชีวิตเราถูกไหมคะถ้าเราไม่กล้ารับความสุข ซ้ำๆอีกอะ ฉันก็เลย พอกลับมาปรากฏว่าตัว สอนในคอร์สสดยังไม่จบคือเขาให้แล้วให้อีกนะคะเพจเนี้ย เขามาสอนต่อ ในไลฟ์สดในกลุ่มอีกว่ามันมีอีกวิธีนึงเรียกว่าโดนัท เนี่ยโดนัทเนี่ย ให้เขียน อ่ะบอกได้ไหมอ่ะคุณเตยดิฉันเล่าได้ไหมอ่ะ
บอก เลยบอกเลยบอกเลย คนสงสัยมาก
ก็คือ ไหนดูซิอยากรู้ต้องแชร์อะไรให้หนำเตยไปด้วยนะคนจะได้ประโยชน์เยอะๆนะคะการที่โอเปอเรเตอร์อย่างดิฉัน <laughs> projector อย่างดิฉันออกมาทำงานเนี่ยคุณต้องแชร์กันเยอะๆนะคะดิฉันแจกแพงตลอดนะคะ <laughs> ไหนใครแซวหมาฉัน <laughs> นะคะปรากฏว่าเขาสอนว่า สิ่งที่เราคิดอะ ที่มันแบบคลุมเครือว่ามันจะเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้เนี่ยให้เราวาดวงกลม เป็นโดนัทขึ้นมาอันหนึ่งแล้วเขียนเข้าไปว่าสมมตินะ ถูกหวยทุกงวดเอาแบบนี้เฮ้ยแล้วถ้าได้อันนี้แล้วมันจะดียังไงอะให้เขียนความเป็นไปได้ต่างๆอะค่ะ อยู่ข้างๆว่าเฮ้ยถ้าได้อันนี้แล้วมันจะดียังไงกับชีวิตเราเขียนแบบเนี้ยแต่มันวันนั้นมันธนาทำเรื่องการได้รับงาน ที่เป็นงานเขียนบทงานอะไรอย่างเงี้ยวันนั้นทำนะเพราะว่าเราเรียนก็คือเราเรียนสดออนไลน์เนี่ยมันอยู่คนละที่อะอยู่ในห้องนอนตัวเองอยู่แล้วอะ ก็เขียนเรื่องเนี้ยแล้วมันก็ได้เข้ามาอีก มันเลยยิ่งว้าวยิ่งแบบเฮ้ยนี่เหรอคือการ alignment คือการ allow การแบบเปิดรับแบบที่ เป็นการหาข้อดีมาสนับสนุนต่อสิ่งที่เราต้องการอะเพราะว่า ก่อนหน้านี้เราอาจจะเคยแบบชอบอันเนี้ยแต่ใจมันจะไปในทางที่แบบเฮ้ยมันจะได้เหรอเรามันไม่คู่ควรเรามัน ฐานะเรามันยังไม่ใช่เราอยู่ในตำแหน่งอยู่ในส่วนแท้ๆใครจะมาชวนเราอะไรเงี้ยแต่พอทำอันเนี้ยค่ะ มันจะเห็นแต่ข้อดีของการได้รับสิ่งนั้น ไม่รู้สอนถูกป่ะนะแต่ทำแล้วได้อันเนี้ยก็เลยแบบ ก็ทำอีกดีอะไรเนี้ยเรื่องโดนัทนะอันนี้เรื่องโดนัทเรื่องเดียวนะมันยังมีอีกเป็น10วิธีนะคะที่คุณตู่เขาสอนไว้ในนั้นเนาะที่อาจจะมีวิธีใดวิธีหนึ่งที่เหมาะกับคุณก็ได้นะคะไปเรียนกันนะดีมากๆนะคะ manifest จวดๆนะคะ
อ่าโอเค เอามาอีกแล้วคราวนี้เปิดรับความมั่งคั่งค่ะ ได้ไปได้อะไรมาคะ
เปิด
ไปได้เลย
เขินยังเลยเรียนทุกอันเลยใช่ไหมจริงๆเรียนทุกอันจริงๆนะเรียนแล้วอินเพราะว่าคุณมันเหมือนกับก่อนหน้านี้ มันถูกที่ถูกเวลามากเลยนะคะคือถ้ายังไม่ได้รับประสบการณ์บางอย่างมาในชีวิตอะเราจะไม่รู้เลยว่าเรารู้อันนี้ไปเพื่ออะไร อย่างวันเนี้ยจริงๆจริงๆลงคอร์สนี้ของตู่เตยมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะเปิดรับความมั่งคั่งด้วยพลังงานซอสอะ
ตั้งแต่ต้นปีอ่ะต้นปี
แต่แบบ ใช่ได้มานานมากแล้วพอนี้ด้วยความลงหลายคอร์สของเขาอะค่ะก็นึกว่าฟังแล้วอันเนี้ยแต่อยู่ดีๆไป search ตอนแรกไป search กฎแรงดึงดูดกับการเงิน แล้วมันไปพิมพ์คำว่าความมั่งคั่งการเงินมั้งมันเลยเข้าไปในคอร์สเนี้ยแล้วว่าอ้าวอันนี้เรายังไม่ได้ฟังเลยนี่หว่าพอเข้าไปฟังค่ะมันก็เลยได้คำตอบเหมือนที่เตยไลฟ์ไปตอนต้นเลยว่า เราไม่ได้คิดถึงความร่ำรวยแบบ pure อะแบบที่มันเป็นของเราอะเราไปมองว่าเป็นคนอื่นเราแบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันทำให้ เราเปิดรับแบบแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดอะแบบไม่เต็มที่อะเดี๋ยวได้เดี๋ยวไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอได้คำหนึ่งจากตู่มาซึ่งอันนี้อยู่ในทุกคอร์สของเขาเลยนะเป็น key ของเขาเลยนะคือคำว่า ซอสอะ ถ้าอะไรที่เป็นซอสอะมันจะง่าย มันจะจวด มันจะง่ายมันถ้ามันเป็นทางของเราอะคุณ ต่อให้คนอื่นว่ายากแค่ไหนแต่ถ้ามันเป็นของคุณอะมันเป็นทางที่คุณเขียนมามันเป็นสิ่งที่ซอสคุณสนับสนุนมันง่าย ก็เลยแบบเฮ้ยใช่แล้วอะไรที่ง่ายของฉันล่ะฉันห่วยไงฉันง่ายมากฉันก็เลยกลับมาที่ stage นั้นแล้วฉันก็แบบ
อุ๊ยอันนี้
นึกถึงหน้า
key แพงมากนะทุกคนอยากจะย้ำคือครูอั๋นอาจจะพูดรัวๆแต่จริงๆมันเป็น key มากที่คุณจะรู้
แพง
ในทางที่คุณจะมั่งคั่งง่ายใน way ของตัวเอง ที่มันจะไม่ได้เหมือนกับคนอื่น
ใช่ ใช่ บางคนเพื่อนเราบางคนก็เทรดหุ้นถูกไหม
แพงมาก
บางคนก็ขายของขายกับข้าวบางคนก็ ทำ
อสังหา
ชุด ทำอสังหาคือแต่ละคนมัน
บางคนก็
คุณนึกถึงเซเลอร์มูนอ่ะมันจะมีดวงดาวของตัวเองมีจักรวาลของตัวเองอ่ะที่ไปทำเหอะไอ้ที่คุณมีความสุขอ่ะ
การ
คุณจะเป็นอะไรก็ได้อ่ะแต่ขอให้คุณเป็นยึดที่ความสุขของคุณ
บางคนก็เลี้ยงลูกอยู่บ้าน บางคนก็นั่งสวยๆอยู่บ้าน
ใช่ บางคนก็แบบ เป็นคุณแม่ลูกสี่ที่แบบสวยงามแล้วก็แบบแบ่งปันสิ่งดีๆโอ้โหคือแต่ละคน ให้รู้ ในสิ่งที่ตัวเอง มีอะค่ะชื่นชมยินดีในสิ่งที่มีเนาะ คือเปิดรับความมั่งคั่งด้วยพลังงานซอส
เราเห็นความ งดงาม
ใช
ของตัวเอง่ ไม่ต้องเหมือนกับคนอื่น
ใช่แล้วทีนี้มันเลยทำให้กลับมาที่ตัวเองอย่างชัดเจนนะคะว่า ดูแลความสุขของตัวเองอันนี้ขายคอร์สให้หนำเตยด้วยนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ลง เคล็ดลับมัดใจแฟนนะคะชื่อคอร์สอาจจะเป็นเรื่องแฟนแต่ดิฉันเนี่ยกลับ ได้ <laughs> กลับได้เรื่องความรักตัวเองมาล้วนๆเลยค่ะ จริงๆดิฉันบอกว่าถ้าดิฉันเป็นคนที่ว่ายน้ำแล้วกำลังจะหมดแรงเนี่ยคอร์สนี้ของหนำเตยนี่เป็นเหมือนพูดเลยจะร้องไห้ เหมือนเรือยอชต์อะค่ะที่แบบ มาแล้วแบบอ้ายฉันช่วยเธอขึ้นเรือนะอะไรเงี้ย ขึ้นปุ๊บสบายเลยมีไวน์ให้จิบมีแซลมอนให้กินอยู่บนเรือนั้นเลยคือไม่ใช่ว่าเป็นฟางเส้นสุดท้ายนะเป็นเรือยอชต์มารับฉันเลยจ้ะ
สอน
เพราะว่า
เรื่องอะไรจำได้ไหมสอนเรื่องอะไร
สอนเรื่องความรักตัวเองนี่แหละแล้วข้อหนึ่งเลยที่ชอบคือ คำสัญญาก่อนแต่งงาน
อุ้ย
เอาจริงๆมันธนาก็ยัง
แรงแรงแรง
ได้ไหมอะพูดได้ไหมอะหรือว่าไม่ควรให้เขาไปลงคอร์สกัน
นิดนึงก็ได้นิดนึงก็ได้อะ
เนาะ
คำสัญญาก่อนแต่งงานอุ๊ยชอบมากอันนี้คือชอบมากซอสส่งให้เลย
นี่ <laughs> นิดนึง จำได้อันเดียวแหละจำได้อันเดียวแล้วจำได้ว่าคอร์สเนี้ยหนำเตยไลฟ์ไว้นานแล้วแล้วเราอะคือเอาจริงๆหนำเตยใส่แต่เสื้อสีฟ้าในไลฟ์ <laughs> ในคอร์สนั้นนะจนเราจำไม่ได้ว่าอันไหนมันอัน1 2 3 4แล้วเรา <laughs> ไปดูตัวเองดิใส่แต่เสื้อสีฟ้าแต่เสื้อมันไม่ซ้ำนะแต่สีฟ้าหมดเลยแล้ว
ชอบสีฟ้าไงตอนนี้ก็ชอบสีฟ้า
ใช่เราก็เลยแบบมันอันนี้เหมือนดูไปแล้วสรุปพอวันนั้นนะคะมันได้ถูกที่ถูกเวลาตรงที่มันมาในวันที่เราอะ ไปอยู่ท่ามกลางคนอื่นเยอะมากจนเราหลงลืมแล้วพอไอ้เรื่องคำสัญญาก่อนแต่งมันโผล่ขึ้นมามันกลายเป็นมันไม่ใช่คำสัญญาก่อนแต่งนะคุณถ้าคุณจำได้ว่าทุกๆคนคือหนึ่งเดียวกันอะ คำสัญญานะมันเป็นคำสัญญาของคุณกับตัวเองนะว่าคุณมีหน้าที่อะที่จะต้องทำให้ตัวเองมีความสุขและดูแลความสุขของตัวเองให้ดีที่สุด
อุ้ย
นี่เลย
ขนลุก ขนลุก จะร้องไห้อ่ะก่อน
คือมันไม่ใช่ว่าฉันจะไปสัญญากับคู่รักใครนะฉันสัญญากับตัวเองเลยแล้วพอหลังจาก <laughs> วินาทีนั้นที่ได้ยินคำเนี้ย อะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามามันกลับมาที่คำสัญญานี้หมดเลยนะว่า เรื่องนี้เราทำแล้วมันมีความสุขไหม เราสัญญากับตัวเองแล้วไม่ใช่หรอว่าเราจะทำแต่เรื่องที่ตัวเองมีความสุข การพูดปดพูดแล้วมีความสุขไหมไม่มี งานแบบ การทำอะไรที่มันไม่ละเอียดละออทำแล้วมันก็ต้องกลับมาแก้มันไม่มีความสุขทำใหม่ให้มันละเอียดเป็นคนใหม่เกิดใหม่เลือกใหม่ให้กับชีวิตตัวเอง คือมันแบบ <laughs> ร้องไห้
ร้องไห้เหมือนกันมันเป็นการแบบว่า ไปกับจิตวิญญาณข้างในจริงๆอ่ะไม่สามารถที่จะค้านจิตวิญญาณข้างในได้เลยอ่ะ
โอ้ยฉันอยากจะถ่ายเธอดูนกบินเต็มท้องฟ้าไปหมดเลยตอนนี้นกตัวใหญ่ๆด้วยนะ แต่มันไลคู่มันกลับกล้องไม่ได้เนอะแต่ว่าเธอ
คุณตู่ถ้า สนใจ CF มาได้นะคะ888 บาท
<laughs> คุณเธอ
คุณตู่ก็ไม่ได้เข้านะคะ
888นะคะ
ถ้าคุณตู่อยากเรียนด้วยต้อง CF แล้วก็โอนเงินมานะคะคุณตู่ก็ไม่ได้อยู่ในคอร์สนะคะ
นั่นแหละค่ะแล้วเอาจริงๆนัดกับหนามเตยว่าจะไล่เรื่องความมั่งคั่งอย่างเดียวนะมันมาเรื่องนี้แต่เรื่องนี้คือแก่นที่สุดแล้วนะคุณเพราะถ้าคุณรักตัวเองอ่ะคุณก็จะไม่เถียงกับตัวเองเรื่องความรวยอีกแล้วว่าคุณมีหน้าที่เกิดมารวยเลยอะง่ายๆเลยถ้าความรวยคือความสุขคุณก็มีหน้าที่เกิดมาทำให้ตัวเองรวย
แล้วเวลาที่คุณไปกับข้างในคุณนะยังไงคุณก็รวยแน่นอนถ้าคุณ
ถูกไหม
pure ไปกับข้างในอ่ะคือซอสเขาพร้อม take care แล้วก็พร้อมให้คุณอยู่แล้ว
อืม ใช่วันนี้คุณใจจากไต้หวันนะคะสวัสดีค่ะคุณใจ นี่แหละค่ะคือพอได้รู้คำนี้คำเดียวอะหนำเตย มันเหมือนกับ มันได้ย้อนกลับมาที่ตัวเองอย่างแท้จริงเนอะกลับมาที่หัวใจตัวเองเลยว่า เฮ้ย นี่เราดูแล เธอดีหรือยังเราสัญญากับเธอแล้วนี่ว่าเราจะรักเธอให้ดีที่สุดอะมันเราจะดูแลความสุขของเธออะเนี่ยถ้ามันไม่ใช่นะออกจากเรื่องนี้ให้เร็วที่สุด มันไม่จำเป็นจะต้องไปผ่านกระบวนการ1 2 3แล้วก็กลับมาที่คำนี้คำเดียวอ่ะ มันเอาอยู่เลยอะค่ะคือคอร์สหนำเตยมันชื่อมันดูน่ารักดูอะไรเงี้ยนะคุณแต่ว่าจริงๆเขาให้แพงนะถ้าคุณสนใจก็ไปลงของเขาได้นะคะชื่อเคล็ดลับมัดใจแฟน นะ <laughs> ซึ่งอันนี้ดิฉันต้องยกความดีให้คุณกัญญากรนะคะเขาไม่ได้เข้าไลฟ์มั้งเขาไปดำนาอยู่เห็นเขาบอกฉันเมื่อกี้เขาบอกว่าอัน เราไปลงกันเถอะ คอเตยอะ ถึงชื่อมันเป็นเรื่องความรักอะแต่ฉันว่ามันต้องไม่เกี่ยวกับความรักหรอกมันต้องเกี่ยวกับพวกเราแน่เลยมันต้องมีอะไรอย่างให้พวกเราแน่เลยซึ่งเอาจริงนางยังไม่ได้เข้าไปเลย
คุณกัญญากรนี่ตลอดเลยนะคุณกัญญากรนี่คือทูตสวรรค์นะเขาเรียกคุณตลอดเลย คอร์สเนี้ย
นางยังไม่ได้เข้าไปฟังเลยนางบอกยังไม่มีเวลาแต่ฉันน่ะได้ไปแล้วฉันบอกโอ้ขอบคุณมากพี่ถือว่าเป็นนางฟ้านางสวรรค์ให้ชีวิตหนูแล้วเพราะว่า เอาจริงๆคุณ ถ้าคุณมีความสุขอะ800คุณก็ดึงดูดได้จริงๆมันค่าคอร์สมันแค่เนี้ยมันไม่ได้ว่าหนำเตยก็ไม่ได้ต้องการเงินนะแต่อยากให้คุณอะจ่ายให้ตัวเองเพื่อคุณนะให้เข้าไปตั้งใจเรียน ให้คุณไปรับคุณค่าที่มันเหมาะกับคุณน่ะในคำคำเนี้ยควรแบบ <sighs> รู้เลยเพราะว่าตัวเตยนี่เขาเป็นคนที่ให้แล้วให้อีกให้อยู่นั่นน่ะบางคอร์สก็เหมือนจะมินิคอร์สจะ 2-3 อันก็จบแต่เขาให้ไป11อันไปอะไรอย่างเงี้ยฉันแบบโอ้สองคนนี้โคตรมั่งคั่งโคตรแบบให้แบบ จนไม่รู้จะยังไงแล้วเขาแบบเจริญรุ่งเรืองทุกภพชาติไปแล้วแหละอะไรเงี้ยฉันก็เลยรู้สึกแบบถ้าฉันจะให้ต่อฉันก็ต้องให้ที่ดีที่สุดกับผู้คนด้วยก็เลยแบบเนี่ยนำเตยไลน์ไหมล่ะเดี๋ยวเรามาบอกให้ว่าเราไปทวนแล้วเราได้อะไรบ้างจากคอร์ส ต่าง นั่นแหละ
แล้ว คุณอยากแบ่งปันอะไรคุณก็แบ่งปันไปเลยแล้วกันแล้วแต่โอเปอเรเตอร์คุณจะโอเปอเรเตอร์ไปเนี่ยใส่หูฟังโอเปอเรเตอร์ของแท้
โอเปอเรเตอร์ทำงาน
ใส่หูฟังโอเปอเร
พวกคุณ Human Type ไม่มี Human Design ไม่มี
อยากแบ่งปันอะไรคอร์ส ไหนก็
type operator นะแต่ดิฉันชอบพูดผิดว่าโปรเจคเตอร์เป็นโอเปอเรเตอร์ด็อกเตอร์ก็เลยให้ดิฉันเป็น type operator ไปเรียบร้อยแล้ว
บทสวดบทสวด
บทสวดสัจธรรมเงินไหลเข้านะคะซึ่งอันเนี้ย มันฟังดูเหมือน เป็นเรื่อง
เหมือนเป็นบทสวดคนก็เข้าใจว่าเป็นบทสวดอารมณ์คล้ายๆคาถาเงินล้านอย่างเงี้ย
เหมือนพระสวดหรืออะไรวะ ไม่ใช่นะ เป็น ไม่ใช่แบบสวดมนต์ไม่ใช่แบบ คำที่มันฟังไม่รู้เรื่องนะคุณมันคือคำที่ เขารวบรวม เป็นชุดคำของอับราฮัมฮิกที่ทำให้คุณอ่ะค่อยๆค่อยๆยอมรับตัวเองแล้วก็เปิดรับให้ความมั่งคั่งมันหลั่งไหลเข้ามาหาคุณ มันจะมีประโยคนึงแล้วที่บอกว่า
ไม่พูด
ใช่ฉันรู้นะ ว่า ฉันน่ะให้เงินน่ะค่อยๆเข้ามาหาฉันให้ความมั่งคั่งค่อยๆเข้ามาหาฉันทั้งที่จริงๆแล้วมันสามารถมาจวดเดียวก็ได้แต่ฉันน่ะรู้ว่าฉันน่ะจะค่อยๆแบบเปิดรับมันแล้วก็มีความสุขไปด้วยคือ เหมือนเรียนรู้แล้วก็รับไปด้วยค่ะแต่ไม่ใช่คำนี้นะคุณเข้าไปฟังไปเข้าไปเรียนกันเองแล้วทีเนี้ยดิฉันน่ะเข้าไปทบทวนแล้วก็จะมีเพื่อนๆใจดีที่เขาทำเป็นคลิปเสียงวนๆๆๆให้ใช่ไหมคะดิฉันก็จะเห็น ภาพเงินทองความมั่งคั่งแล้วก็ฟังเสียงพวกเนี้ยแล้วมันเหมือนกับคุณเชื่อไหม ฟังแบบเพลินๆฟังแบบหายใจลึกๆเข้าไปด้วยค่ะไม่ได้ตั้งใจจะเอาคำแบบเป๊ะหรืออะไรเพื่อท่องมาสอบครูเลยนะ ฟัง ปล่อยใจแล้วปรากฏว่า ไอ้ความจิตใจที่มันกังวลในช่วงที่ไปอยู่กับคนอื่นเยอะๆมันได้กลับมาเข้าที่เข้าทางแล้วก็ทางช่องทางการเงินของดิฉันก็ ถ่างอ้าทันทีรับเงินทันที <laughs> จนแบบว่า <laughs> มันได้รับทีนี้ก็เลยอยากจะแบบให้เพื่อนๆนะคะคนไหนที่ลงคอร์สไปแล้วเนาะก็กลับไปย้อนฟัง แล้วก็คนไหนที่ยังไม่เคยลงอ่ะก็ลองรับเรื่องเนี้ยแล้วก็ลองฟังดูเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องการใส่ความเชื่อศาสนาใดๆทั้งสิ้นบทสวดสัจธรรมเงินไหลเข้ามันคือการพูดถึงเรื่องความมั่งคั่งด้วยความสุขถ้าคุณเข้าไปนะคุณจะได้รับสิ่งนั้นค่ะแล้วก็ มากมายตู่เตยก็เช่นเดิมให้อะไรมากมายอยู่ในนั้นจนแบบ <sighs> นะคะอันนี้สำหรับ เรื่องเงินเลยนะแต่ว่าเอาจริงๆแล้วนะตอนนี้ถ้าคุณลงได้แล้วก็มันทำให้มีความสุขที่สุดดิฉันว่า คอร์ส เคล็ดลับมัดใจแฟนแล้วก็อะไรนะ101ของคุณนะคะ101ก็ดีมากๆ
รักตัวเอง 101รักตัวเอง101รับมาใจแฟน
ใช่ดิฉันลงไป2อันเลยดิฉันก็งงว่าเอ๊ะดิฉันไปได้คำสัญญาก่อนแต่งจากไหนตนได้จากเคล็ดลับมัดใจแฟนแต่ว่า ไอ้รักตัวเอง101อ่ะมันก็ยิ่งตอกย้ำเช่นกันว่า คือถ้าเรารักตัวเอง เราก็ต้องเลือกที่ดีที่สุดให้ตัวเองไหมแล้วที่ผ่านมาในชีวิตอ่ะไอ้ที่มันไม่เคยเลือกอ่ะแล้วมันทำให้ผลลัพธ์ตรงหน้ามันเป็นอย่างเงี้ยถ้าเรารู้แล้วเราเลือกใหม่ให้ตัวเองได้เลย โดยที่ไม่ ต้องยุ่งกับใครเลยอ่ะทั้งหมดมันคือผลลัพธ์จากตัวเราอ่ะ คุณจะทำไหม โดยที่มันง่ายที่สุดแล้วนะทำกับตัวเองอ่ะมันไม่ต้องไป ทำกับใครอะไรยังไงเลยอะค่ะคุณ ลองนะคะไปเรียนดูดิฉันช่วงนี้ดิฉันย้อนทุกคอร์สทุกอะไรของตู่เตยเลยนะจนแบบ มัน เขาเรียกขลุกสัจธรรมขลุกสัจธรรมแล้วก็
วัน
รู้สึกได้ว่ามันเหมาะกับคนที่ อยากจะมาในเส้นทางที่เป็นความสุขแล้วก็ไปต่อในทางนั้นนะคะจริงๆแม้แต่คุณจะเผชิญอะไรอยู่แต่ คุณไปย้อนก็ได้นะไอ้คำสัญญากับตัวเองก่อนแต่งงานนั่นน่ะมันคือคำที่ดีที่สุดแล้วซึ่งควรเอามาสัญญากับตัวเองเรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะทางกายภาพจะแต่งไม่แต่งดิฉันแต่งงานกับซอสดิฉันไปเรียบร้อยแล้วดิฉันแบบ ฉันสัญญาค่ะว่าฉัน ดูแลความสุขของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะคุณคะ
เย
ได้อะไรไหมคะเพื่อนๆได้อะไรกันบ้างไหม
้ เยอะเลยได้เยอะเลย
ดิฉันแบบว่า
โอเคเอาฝากร้านหน่อยขวัญฝากร้านหน่อยติดตามขวัญได้ที่ไหนคะ
ไปเรื่อย เอาฝากร้านนะคะคอร์สขวัญนะคะซึ่งอันนี้ขวัญทำกับตัวเองมา8 ปีแล้วเนาะก็คือ สั่งจิตผลิตโชคนะคะ เป็นคอร์สที่ทำให้คุณเปิดรับ
ก็คือ เลข
ใช่เปิดรับความมั่งคั่งจากเรื่องหวยเรื่องตัวเลขซึ่งขวัญทำได้กับตัวเองจากความสุขของตัวเองจริงเมื่อ
ปูก็ถูกเลข ต่อกันทุกเดือนเลยมั้งเนี่ยทุกอาทิตย์หรือทุกอะไรสักอย่างอ่ะ
แน่พี่ปู
ปูอะ
ยินดีด้วยนะคะ <laughs> ใช่ใช่พี่ปูมาบอกว่าตอนแรกก็ไม่เข้าใจว่าตัวเลขจากความสุขคืออะไรอันนี้แบ่งปันจากในคอร์สเนาะซึ่งครูอ่านส่วนใหญ่จะให้เพื่อนๆหรือว่าคนในกลุ่มอะ ดูซิว่าวันนี้ตัวเองมีความสุขจากเรื่องอะไรมากที่สุด ใช่ไหมคะ ทีนี้ อย่างเนี้ย วันนี้ชอบมากเลยมันมีข่าวหนึ่งที่บอกว่าแม่ค้าลอตเตอรี่อ่ะถือลอตเตอรี่ไปขายที่วัดอ่ะแล้วหมาฉี่รถขา แล้วเขาก็รู้สึกว่าขายลอตเตอรี่ก็ไม่ได้หมายังมาฉี่รถขางั้นอวยพรตัวเองไปเลยว่า ขอให้หมานๆเด้อคนอีสานเนอะปรากฏว่าไอ้ลอตเตอรี่ที่ขายไม่ออกอ่ะเป็นรางวัลที่หนึ่ง ถูก24 ล้านอ่ะคุณ มันดีไหมล่ะ
นี่แหละ พี่กัญญากรคนต่อไป
ใช่พี่กัญญากรคนต่อไปฉันก็เลยแบบ เนี่ยมันคือการที่ให้คุณอ่ะเอาทั้งเรื่องที่เป็นคอนทาหรือเรื่องที่เป็นความสุขมาทำเป็นตัวเลขแล้วถ้าคุณมาเรียนกับคนที่ทำได้จริงๆแบบ อย่างดิฉันนะ8 ปีนะคุณก็จะได้คลื่นนั้นไปซึ่งนักเรียนในกลุ่มเรียนอ่ะเขาได้กันจนแบบบางคนก็ใช้ชีวิตวันๆอยู่แต่คาเฟ่ไปกินข้าวไปกินขนมอะไรกันจนแบบนั่นน่ะนะคะ แล้วคุณอาจจะบอก ไว้ทั้งหมดในนั้นเสกสร้างอะไรได้บ้างทริปเที่ยวฟรีทั่วโลก ลอตเตอรี่หวย ได้รถยนต์ฟรีจากธกส.คือบอกเคล็ดลับไว้ในนั้นหมดนะคะที่คุณอ่านได้ในชีวิต
ใครที่มาจากไลฟ์เตยนะคะแคปภาพนี้ไปนะแล้วก็ทักหาครูอ่านได้ราคา3333นะคะ
อ่า ใช่ได้เลยเอาไปเลยเอาไปเลยเฉพาะ
ใครที่มา
แคปไลน์นี้นะเอา 3333
ใคร เกินเที่ยงพรุ่งนี้แล้วกันเนาะเที่ยงพรุ่งนี้แล้วกัน
อ่า ใช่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 เฉพาะไลน์นี้เลยนะคะแคปหน้าจอมาเลยแล้วก็ทักข้อความมาเนาะ3333นะคะคือมันคุ้มเพราะว่า2 <laughs> บาทกลายเป็นหลักหมื่นมาก็มีแล้วนักเรียนในกลุ่มนั่นแหละแล้วก็ครูอัดเองก็ได้ด้วยเนาะ เออทุกคน confirm กันนะแต่ว่า ถ้าชอบเรื่องหุ้นเรื่องอะไรก็ไปที่เพื่อนเราได้นะมีหลายคนแต่ว่าถ้าชอบสัจธรรมที่แปลให้แล้วเพียวๆก็มาที่เพจสัจธรรมแปลให้แล้วนะคะแล้วก็เรื่องความรักก็มาที่หนามเตยได้เลยนะคะ น่ารักทั้งคู่เลยขอบคุณคุณพิงกี้ค่ะคุณพิงกี้น่ารักเช่นกันนะคะ
ขอบคุณครูอ่านมากนะคะ
เนาะ โอ เค ขอบคุณค่ะ กดออกค่อยๆด้วยเด้อ I love you 3333
ได้ โอเค อ่ะ ตึงตึง อ่ะทุกคนโอเคพอดีว่าแสงมันหมดแล้วเนาะก็ขวัญก็ที่ขวัญให้คีย์มาเมื่อกี้ใช่ไหมคะก็คือเวลาที่เราเห็นคนมั่งคั่งร่ำรวยอ่ะให้เรามองเป็นเนื้อเดียวกับเขาเลยแล้วก็ชื่นชมเขาไปเลยแล้วก็ทางไหนที่มันเป็นทางของเราอ่ะมันจะเป็นทางง่ายทางนั้นแหละที่มันจะทำให้เราอ่ะ มั่งคั่งร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปอันนี้จริงๆมันเป็นคีย์นะแล้วก็เอาไปใช้อยากให้ทุกคนกลับไปแบบ จดจำในเส้นทางแต่ละคนที่มันไม่ต้องเหมือนเพื่อนแม้กระทั่งบางคนน่ะทุกคนรู้ไหมว่าบางคนน่ะ ต่อให้เป็นแม่บ้านอยู่บ้านเฉยๆไม่ได้ทำงานน่ะบางทีสิ่งนั้นก็คือความมั่งคั่งร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองในเวของคุณที่ไม่เหมือนเพื่อนทุกคนรู้ไหมว่าเตยมาแบ่งปันสัจธรรมจะมีคนที่บางที ทำงานอยู่อยากออกจากงานไปอยู่บ้านส่วนอีกคนก็คืออยู่บ้านอยากไปทำงาน คนมีแฟน ก็อยากโสดคนโสดก็อยากมีแฟนแต่มันจะปังมากถ้าคุณอิ่มเต็มในจุดที่คุณอยู่ แต่ว่าไม่ว่าคุณจะเลือกประสบการณ์ไหนอ่ะคุณก็คือผู้สร้างประสบการณ์ในชีวิตให้ตัวเองได้ทั้งหมดเลยคุณสามารถ เป็นแบบคุณสามารถเป็นผู้ที่ create ทุกๆประสบการณ์นั้นด้วยตัวเองนะคะก็ฝากไปเพียงเท่านี้เดี๋ยวพอดีแสงหมดแล้วเนาะเดี๋ยวเตยไปแล้วเดี๋ยวเตยฝากร้าน สุดท้ายก่อนปิดไลฟ์นะตอนนี้เตยมีคอร์สนะ2คอร์สเนาะเป็นคอร์สเกี่ยวกับความรัก ตอนแรกเตยเปิดเคล็ดลับมัดใจแฟนมาก่อนเนาะเปิดตั้งแต่ ต้นเดือนมิถุนาจำได้เลยว่าเปิดวันที่น่าจะเปิดประมาณ6เดือน6อะจำได้เลยเนาะเป็นคอร์สเคล็ดลับมัดใจแฟนนะทุกคนแล้วก็จะมี อีกคอร์สหนึ่งเนาะทำเป็นมินิคอร์สเพราะว่าคนมาขอให้เปิดอันนี้เยอะมากเรื่องการรักตัวเองคนมาถามเยอะมากเตยก็เลยแบบเปิดเล่นๆชิวๆไม่อะไรปรากฏว่าคนมาลงเยอะมากก็เลยแบบว่า สอนจบไปแล้วนะอันนี้สอนไป7 EP แล้วเนาะ ตอนนี้ให้เป็นสอนไป7 EP แต่หลักๆอะอยากให้ซื้อคู่มากกว่าเพราะว่ามันไปด้วยกันแต่ว่าถ้าเกิดว่าโอเคซื้อแยกก็ไม่เป็นไรบางคนซื้อแยกก็เยอะ ถ้าคนที่ลงคอร์สหนึ่งอยู่แล้วก็สามารถ up เป็นอีกคอร์สหนึ่งได้นะคะโอเควันนี้ไปแล้วอุ๊ยถือเลขเห็นบอคอยบอกเจ้าแล้วแต่บอกครูอ่านว่าครูอ่านงานของครูอ่านก็คือแค่ครูอ่านน่ะ มาแบ่งปันผู้คนน่ะ ซอสก็จะ take care ครูอ่านผ่านการถูกเลขอยู่แล้วแล้วเรารู้นิสัยครูอ่านคือเตยรู้นิสัยครูอ่านถ้าครูอ่านได้แบบบางทีอยู่ในไลฟ์เตยหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาจะซื้อเลข เขาจะฟัง emotional guidance system เขาเขาก็จะถือเลขก็ดีใจด้วยนะคะดีใจกับทุกคนด้วยเนาะทุกคนก็มีความมั่งคั่งไม่ว่าจะทางด้านธุรกิจหรือว่าทุกๆเรื่องนะไม่ว่าจะทางไหนที่เป็นทางของทุกคนทุกคนก็มีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองขายดิบขายดีนะคะ อิ่มเต็มในจุดที่อยู่คุณสามารถเขียนได้ทุกประสบการณ์จริง จุดที่ทุกคนตามหาคือจุดที่ทุกคนอิ่มเต็ม ซึ่งถ้าทุกคนสามารถอิ่มเต็มได้นะจุดปัจจุบันนะทุกอย่างมันจะถาโถม เข้ามาแบบ จริงเพราะว่ามันคือจุดดึงดูดของเราโอเควันนี้มันมืดแล้วเนาะทุกคนเตยไปแล้วเพราะว่าแสงหมดนะคะวันนี้ก็ขี่รัวๆนะ เอาไป เป็นความรักในตัวเองกับซอสเราได้เลยมันง่าย ทุกคนรู้ไหมว่ามีคนถามอับราฮัมฮิกเนาะในศาสตร์หนึ่ง แต่ไม่อยากพูดมันจะเป็นการบูลลี่อีกศาสตร์นั้นเนาะ เดี๋ยวจะเอาไปเล่าให้ฟังในคอร์ส มีคนถามอับราฮัมฮิกในศาสตร์หนึ่งอับราฮัมฮิกก็เลยพูดเนาะซึ่งตรงแก่นมากอับราฮัมฮิกบอกว่ามนุษย์น่ะ ชอบเรื่องยากๆชอบเนื้อหาเยอะๆชอบอะไรที่มันยากให้มันดูเนื้อหาเยอะๆทุกคนเข้าใจไหมเหมือนสอนเยอะเหมือนเนื้อหาเยอะแล้วมันจะมีมูลค่าแต่อับราฮัมฮิกบอกว่าทั้งที่จริงๆอ่ะอับราฮัมฮิกสอนแก่นให้ง่ายๆก็ไม่เอา ซึ่งแก่นของอับราฮัมฮิกคือ ดึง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  emotional guidance system นะคะ ซึ่งอันเนี้ยทุกคนซึ่งเตยอ่ะด้วยความที่เป็นคนที่เปลี่ยนชีวิตมาจากสัจธรรมแล้วก็ด้วยเรื่องนี้เลยนะแล้วเตยได้มาทางง่ายแล้วเรารู้แก่นอะ แล้วอะไรที่บางทีมันเป็นเนื้อหาเยอะเตยแทบไม่สนใจเลยเพราะเตยรู้ว่ามันคือเปลือกแต่เตยอ่ะเข้าใจนะว่า I love you ดีทั้งนั้นไม่ว่าจะสิ่งใดก็คือดีทั้งนั้นนะคะ ทุกคนมั่งคั่งร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปนะคะ แก่นง่ายๆ emotional ใช่ใช่ใช่มันเป็นแก่นที่แบบ สรุปทุกอย่างจริงแล้วมันง่าย มันง่ายจริงๆมันมีคนพูดเลยนะว่าเขามัดรวมทุกอย่างที่เขาเรียนมาทั้งหมดทั้งชีวิตอะเป็นไม่รู้จะหมดไปกี่แสนกี่ล้านอะ เอามาแลกกับอันเนี้ยเขารู้เลยว่าเรียนแค่เนี้ยเขาก็แบบ ปังปุริเย่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า มันทำให้เราละเอียดละออในจุดต่างๆนั่นแหละทุกคนมันละเอียดละออยิ่งขึ้นไปแล้วพอเราได้รู้มันเราใช้ชีวิตง่ายเพราะว่าเราไปในทางที่มันใช่ไปเลยเราไม่ต้องลองผิดลองถูกด้วยตัวเองเนาะเราก็ไปทางที่มันใช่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 ได้เลยนะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยแหละกลับมาที่จุด อิ่มเต็มในตัวเองแล้วก็มีความสุขกับปัจจุบันขณะรับรอง ไม่ว่ายังไงก็เจริญรุ่งเรืองแน่นอนนะจ๊ะโอเคไปละ บ๊ายบาย